แต่ว่าฝีมือนั้นตอนนี้สู้นักกีฬาไทยไม่ได้ ฝีมือเขาตกไปเยอะ อย่างเช่นแข่งขันเนี่ยรายการ ranking ในประเทศเนี่ยก็ยังตกรอบเลย ก็ยังแพ้นักกีฬาไทยด้วยกันเนี่ย คือถ้าเขาเล่นในระดับเมืองไทยเนี่ย ยังได้ แต่ถ้าไปเล่นระดับโลกไม่ได้ ระดับโลกสู้ไอ้พวกเด็ก ใหม่ๆขึ้นมาไม่ได้แล้ว เพราะต๋องอย่าลืมว่าปีนี้อายุ 44 ไม่ใช่ 20 เหมือนเมื่อ 20 ปีก่อน ดังนั้นเนี่ยต๋องการที่จะกลับไปเล่นอาชีพเนี่ยมันไม่มีโอกาสแล้ว เพราะว่าเขาสู้เด็กใหม่ๆไม่ได้ แต่ถ้าจะไปเล่นหาสตังค์ เพื่ออะไรเงี้ยพอได้ แต่ว่าโอกาสที่จะกลับไปเล่นอาชีพมันยาก เพราะหนึ่ง สิทธิของคนที่จะได้ไปเล่นอาชีพเนี่ย หนึ่งต้องทำอันดับโลกให้ต่ำกว่า 64 อย่างเช่นคราวที่แล้วต๋องไม่อยู่ใน 64 ตกไปอยู่ที่ 67 ก็ไม่ได้เล่นอาชีพ แล้วถ้าถามว่าจะกลับไปเล่นอาชีพได้อีกไหม ได้ แต่ต้องมีดีกรี ดีกรีในที่นี้ก็หมายถึงว่าสนุกเกอร์โลกก็ให้สิทธิ์ คนที่ 1 เป็นแชมป์เอเชีย 2 เป็นแชมป์สมัครเล่นโลก อันนี้จะกลับเข้าไปเล่นอาชีพโดยอัตโนมัติ แต่ว่าตอนนี้ต๋องเราไม่ได้ไป เป็นตัวแทนไปคัดเลือกแล้ว ก็เลยไม่มีทางที่จะได้ไปเล่นอาชีพ นะดังนั้นโอกาสที่จะกลับไปเล่นอาชีพมันยาก ดูแล้ว เป็นไปได้ยาก อีกทางนึงก็คือ wild card wild card นี่สมัยก่อนนี่ สมาคมสนุกเกอร์เนี่ย เราได้สิทธิ์ wild card ปีละคน โดยที่ สนุกเกอร์โลกเนี่ยก็ให้สิทธิ์ไทยคนหนึ่งจีนคนหนึ่งอินเดียคนหนึ่ง แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยมันเกิดมีการแข่งขันมากขึ้นหลายทัวร์นาเมนต์เนี่ย เขาก็เลยตัดโควต้านี้ออกไป พอเราไม่มีโควต้าปุ๊บ เราก็ส่ง wild card ไม่ได้ อย่างวันนี้ต๋องมาขอให้นายกสินธุช่วย ในการเป็น wild card จะกลับเข้าไปเล่นเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณสินธุจะ รับปากก็จริง แต่ว่าโอกาสมันเป็นไปได้ยาก เพราะว่าทางสนุกเกอร์โลกเขามีโควต้าที่เขา กำหนดไว้เนี่ยมันตายตัวมันลงตัวไปหมดแล้ว การที่จะกลับไป ในตำแหน่ง wild card เนี่ยมันดูแล้วมันยาก บอกว่าทุกวันเนี่ยต๋องเนี่ยอยู่ กลับมาดีได้ เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากสปอนเซอร์เขา แสงโสมเขาก็สนับสนุนให้ทุนไปเล่นอาชีพ 3 ปีมาแล้ว นะแต่ตอนนี้ ก็ ถึงแม้ว่าจะมีผู้สนับสนุนแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเล่นอาชีพ ก็ลงท้ายต๋องก็คงกลับมา เล่นในเมืองไทยอ่ะเพราะว่าหนึ่งจะให้เขาเป็นโค้ชเขาก็ไม่พร้อมเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ถนัดที่เป็นผู้ฝึกสอน เขาอยากจะเป็นผู้เล่น หรือไม่อีกทางถ้าเขาอยากจะ ช่วยสมาคมให้มันพัฒนาขึ้นก็เข้ามาเป็นบอร์ดบริหารได้ ทางสมาคมก็ยินดีที่จะเอาเข้ามาช่วยเป็นคณะกรรมการเพื่อที่จะสร้างเด็กใหม่อะไรขึ้นมา ถ้าต๋องก็ยินดีอันนี้สมาคมก็ ยินดีรับอยู่แล้ว
แต่หลังจากที่หนูคุยเหมือนกับพี่เขาอยากจะเล่นมากกว่า
ก็ใช่ไงอยากจะเล่นต้องดูสภาพตัวเองด้วย คือตัวเองเนี่ยอยากจะเล่น ก็เหมือนนักมวยอยากจะชกเพราะชกแล้วมันได้สตังค์ แต่ว่าถ้าสภาพมันไปไม่ไหวเนี่ยมันก็ไปกิน เนื้อที่คนอื่นเขาเพราะโควต้าไปเล่นอาชีพเนี่ยเราต้องการที่จะพัฒนาต้องการที่จะส่งเด็กที่คิดว่ามีอนาคตเนี่ย ไปแข่งขัน ไม่ใช่ว่าเราไปส่งคนที่มันใกล้หมดสภาพแล้วไปเนี่ยต๋องได้เล่นมาตั้ง20 กว่าปีแล้ว สภาพเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาไม่เหมือนก่อน ถ้าสภาพเขาดีๆเนี่ยสมาคมเขายินดีช่วยเต็มที่ แต่นี่เขาอยู่ในสภาพอย่างนี้เนี่ย ก็เข็นเหมือนกับอยากจะเข็นนะเข็นไม่ไหว ก็ต้องให้ไอ้คนรุ่นใหม่เนี่ยมันได้ไปบ้าง เพราะว่าเชื่อเกินว่าเด็กใหม่เราเนี่ย มีดีขึ้นเยอะ มีดีขึ้นเยอะ แน่นอนว่าต๋องเขาอยากจะเล่นต่อแต่ว่า อย่างที่เรียนให้ทราบว่าสภาพมันไปไม่ไหว สู้เด็กไม่ได้ ก็แข่งในประเทศเรายัง ตกรอบเลยแล้วจะไปแข่งระดับโลกมันจะไปได้ไง ถ้าให้สิทธิ์ต๋องไปเนี่ย มันก็จะมีปัญหากับ ไอ้เด็กรุ่นหลังๆอีกว่าเอ๊ะทำไมเขา
รุ่นใหม่
มีโอกาสทำไมเขาไม่ได้เล่นไม่ได้อะไร เพราะว่ามันมีโควต้าอย่างสมมติมีโควต้าคนเดียวเนี่ย ถ้าเราไปให้ต๋องซะแล้วเด็กคนอื่นที่มันรอจ่อคิวที่จะไปเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาส เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเด็กด้วย ต๋องเนี่ยมันคงยากแล้วล่ะผมว่ามันไปลำบาก อย่างที่บอกว่าสภาพร่างกาย อายุมากแล้วอะไรแล้ว ถ้าเขาบอกว่าเขาเล่นได้ก็เล่นได้จริงอยู่แต่เล่นได้ระดับ พวกคนไทยด้วยกัน เขาไปเล่นกับระดับโลกเนี่ยมันไม่ได้